มาที่โรงพยาบาลเด็กที่อุบล เขามีอาการหอบเหนื่อยมาก น้องเรียนอยู่ชั้นม.2 เป็นเด็กผู้หญิงที่สละสลวยผมยาวสวยงามมาก หน้าตาน่ารัก วันหนึ่งเขาถูกหามส่งโรงพยาบาล ด้วยอาการหอบหายใจไม่ได้ ไอมากเสลดอุดและติดคอ ไม่สามารถหายใจด้วยตัวเอง เขาถูกนำส่งจากหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มาสู่โรงพยาบาลชุมชน แล้วโรงพยาบาลชุมชนประเมินแล้วเขาไม่สามารถรักษาได้ เขาก็เลยหามตัวส่งมาที่โรงพยาบาลเด็กที่อุบลราชธานี หมอและก็ทีมงานที่อยู่ห้องฉุกเฉินประเมินแล้ว สรุปว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ 14 ปีเข้าสู่ภาวะของการหายใจวาย นั่นคือไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้ เขาจึงต้องโดนใส่ท่อหายใจ เราเอ็กซเรย์ปอดของเขานะครับ เอ็กซเรย์ปอดของเขาเนี่ยจะเห็นว่าด้านขวาล่างเนี่ยมันขาวกว่าปกติ ปกติปอดของคนเราเนี่ยเวลาเราเอ็กซเรย์เนี่ยมันจะสีดำ ลงเมื่อเจอรังสีมันจะสีดำนั่นคือปกติ แต่ส่วนนี้คือความขาวซึ่งนั่นหมายความว่าปอดของเขาเริ่มส่งสัญญาณในการเน่าของเนื้อปอดเกิดขึ้น เขาถูกหามส่งเข้าไปในห้อง ICU ห้อง ICU คือห้องผู้ป่วยที่หนักมาก ต้องโดนใส่ท่อหายใจและต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแทนปอดของเขาเอง แสดงว่าปอดของเขาไม่สามารถทำงานได้ ปอดของเขาแย่มากๆ และนับวันจะแย่ขึ้น หมอได้พาเข้าสู่ห้อง ICU แล้วก็ต่อเครื่องช่วยหายใจ เขาขาดออกซิเจนอย่างหนัก ไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้ เรามาทราบประวัติของเด็กผู้หญิงคนนี้อายุ 14 ปี ใช้บุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่อายุ 10 ปี นั่นก็คือป.4 ป.4 เริ่มใช้บุหรี่ไฟฟ้าจากการยืมเพื่อนจากเพื่อนชักชวน เพื่อนชวนแล้วเขาก็ติดใจ พอติดใจปั๊บเขาก็แบ่งเงินกับเพื่อนคนละ100 บาท ได้ 3 คน 300 ซื้อบุหรี่ได้ 1 เครื่อง 9,000 สูบ สมัยก่อน 300 บาท 200 กว่าบาท เดี๋ยวนี้บุหรี่แพงขึ้นและก็แพงขึ้นด้วย 400 ถึง 500 บาทต่อ 9,000 สูบ เขาอยู่ในห้อง ICU หมอต้องดูแลเขาอย่างมาก เพราะว่าเขาขาดออกซิเจน ถ้าช่วยเขาไม่ได้หัวใจของเขาจะหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตทันที ผลสืบเนื่องการใช้บุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่เข้าไปทำอะไรนะทำให้เขามีอาการปอดพังเช่นนี้ เขานอนอยู่ที่ห้อง ICU ผ่านไปแล้ว 3 วัน 4 วัน หมอยังไม่สามารถที่จะลดเครื่องช่วยหายใจเขาลงได้ นั่นหมายความว่าปอดของเขายังไม่สามารถฟื้นกลับมาในภาวะปกติได้ ให้ทุกๆคนมองในห้อง ICU หมอใช้ยามาก เพราะเด็กรู้สึกตัว เด็กตื่นขึ้นมาเป็นช่วงๆเขาทรมานมากเพราะว่าเขาจะต้องโดนใส่ท่อเอาท่ออัดเข้าไปในหลอดลมหลอดคอของเราซึ่งทรมานมากหมอจำเป็นต้องให้ยาหมอจำเป็นต้องให้ยานอนหลับหมอจำเป็นต้องให้ยาสลบหมอจำเป็นต้องให้ยาให้เขาเป็นอัมพาตหรือคลายกล้ามเนื้อไปเลยเพื่อไม่ให้เขากระชากท่อหายใจออกเขาพยายามดิ้นรนต่อสู้นะครับแล้วเขาก็ต่อสู้กับ การผูกมัดมือไว้กับเตียงเราต้องพยายามที่สุดเพื่อไม่ให้หลอดลมของเขาไปทำลายหลอดคอของเขาด้วยจึงจำเป็นต้องใช้ยาสลบและก็ยานอนหลับให้กับเขาเราน็อกเขาผ่านไปแล้ว7 วัน หมอไม่สามารถลดเครื่องช่วยหายใจได้เลยเนื่องจากมันมีการอักเสบที่เพิ่มขึ้นของตัวเนื้อปอดที่หลายคนเห็นเมื่อกี้จากเอ็กซเรย์มันมากขึ้นกว่าเดิม ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรามาเจอว่าน้องคนนี้คือผอมมาก ไม่มีกล้ามเนื้อในการหายใจ หายใจเองไม่ได้กล้ามเนื้อลีบจากการใช้สารนิโคตินมาเป็นเวลานาน กล้ามเนื้อหายใจไม่ได้ทำงานนอกจากปอดจะแย่แล้วกล้ามเนื้อหายใจเหมือนพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีแรงยกหน้าอกของตัวเองขึ้นมาได้ และส่วนที่สำคัญที่หมอได้ไปเจอผิวหนังที่มีความผิดปกติใครที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้านานๆจะมีผิวหนังที่ตกกระเต็มตัวไปหมดเลยหน้าตาของเขาจะดูแก่ก่อนวัยแล้วเขาจะมีหน้าตาที่เป็นผิวหนังที่เป็นสีคล้ำมากขึ้นและมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้หมอตระหนักแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะมีเรื่องอื่นเข้ามาร่วมด้วยนั่นก็คือลักษณะของการใช้น้ำกระท่อมมาเป็นเวลานาน